สุขสันต์วันศุกร์ค่ะ ได้เวลาของข่าวเที่ยงเมืองเหนือนะคะ คุณได้ติดตามรับฟังและรับชมกันได้นะคะ อสมทเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ แล้วก็มีไลฟ์กันด้วยทางเพจของอสมทเชียงใหม่ คุณได้ติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เข้ามาชมบรรยากาศในห้องส่งของเรานะคะ ภาพข่าวต่างๆกันได้ที่ในอีกมุมมองหนึ่งของการติดตามรับฟังวิทยุของเราด้วย แล้วก็มีออนไลน์คุณได้ติดตามไปพร้อมๆกันทางอสมทเชียงใหม่ หนึ่งร้อยจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ วันนี้วันศุกร์ สิบเจ็ด มกราคม กับดิฉันฮารินีทีคพรและพี่เอวสุรมสุริยวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องสวัสดีน้องอ้อมครับสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับมาคุยข่าวกันเช่นเคยนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ผมไม่ได้มานั่งพูดคุยนะฮะมีน้องอุ้ยมาสลับกันไป
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับนิดนึงนะฮะกล้องรู้สึกว่าเออมันหัวมันขาดๆไปหน่อยได้ไหม
นะคะ ซูมซูมพี่เอจะได้เห็นพี่เอชัดๆไงคะ
อ่า อ่าประมาณนี้ได้นะครับเนี่ยฮะก็คือ
รอรอแล้ว รอแล้ว
ได้ไหมได้นะโอเค
อืม
ก็ คุยข่าวกันเช่นเคยครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับใน LIVE Facebook Fanpage อสมทเชียงใหม่นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage อสมทแม่ฮ่องสอนแล้วก็แชร์อยู่นะ
แชร์อยู่ค่ะก็ติดตามกันได้
แชร์อยู่นะครับแล้วก็ ช่องทางต่างๆนอกจากจะคุยข่าวกันแล้วนะครับก็อาจจะมีประเด็นที่น่าสนใจมานำเสนอข้อมูลด้วยกัน
ค่ะ
นะครับเดี๋ยววันนี้ผมเกริ่นเอาไว้ก่อนว่าผมจะพูดถึงเรื่องของเมื่อวานที่ไป ร่วมงานเสวนา
เสวนา
เปิดว่าเอิญอูเอิญจ๋า
อืม เกี่ยวกับเรื่องของหมอกควันไฟป่ามันก่อน
ใช่ไฟป่าฝุ่นควันทางเลือกเพื่อทางรอด
ค่ะ
กับเวทีของสื่อมวลชนกับคนป่าไม้
ค่ะ
เมื่อวานนี้ถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่น่าสนใจแล้วก็มีประเด็นที่เรียกว่าเป็นการพูดคุยเปิดใจกันทั้งสื่อแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็คือก็จะได้เห็นหลากหลายมุมมองใช่ไหมคะอืมอืมอืม
ถูกต้องเลยฮะแล้วก็มีสื่อทั้งสื่อโทรทัศน์
ค่ะ
สื่อวิทยุด้วยสื่อออนไลน์
อืมอืม ค่ะ
สื่อที่อยู่ในในข่าวของคนทำข่าวด้วย
อืมอืม
มันจึงได้เห็นมุมมองต่างๆแต่ละคนที่เขาต้องการเสนอข่าว
อืมอืม
นะครับฉะนั้นมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเชื่อมโยงหากันว่าต่อไปการรายงานข่าวการได้ข้อมูลข่าวมาเนี่ยมันจะได้เป็นทิศทางเดียวกันที่ถูกต้องใช่ไหมและสำคัญก็คือนอกจากความถูกต้องแล้วเนี่ยสามารถร่วมตรวจสอบด้วยกันได้
ค่ะนะคะ ก็คือประชาชนก็จะได้รับทราบข้อมูลได้ทันเหตุการณ์ไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเรื่องของหมอกควันไฟป่ามันก็มีหลายมุมมอง
ประมาณนี้ ครับ
หลายข้อคิดเห็นหลายข่าว
อืม
หลายประเด็นนะคะ มันก็มีอะไรลึกๆอยู่ที่บางทีประชาชนก็ขมวดคิ้วเหมือนกันว่า
มันใช้คำว่าเพราะความไม่รู้นั่นแหละ
สงสัย ใช่
พอความไม่รู้มันก็คิดไปได้หลากหลายรูปแบบหลายแนวคิด
อืม ค่ะ
หลายคนก็จะเข้าใจผิดไปเลยก็มี
อืมอืม
หรือบางคนก็อาจจะเห็นภาพข่าวเก่าๆที่เขาเอามารีโพสต์ใหม่ที่เป็นแฟ้มภาพอ่ะ
อืม อ่า ค่ะ
ก็เข้าใจผิดกันไปใหญ่ก็มี
ใช่เพราะว่าบางทีมันก็ไม่ได้ระบุเนาะในคลิปว่าเป็นภาพเมื่อไหร่แล้ว คนไปเห็นมาบางทีมันกลับมาใหม่
ใช่
เขาก็แชร์ต่อเนี่ยมันก็จะได้ข้อความที่ข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง
อืม เราก็ต้องเห็นใจคนที่ต้องเผชิญอยู่หน้าไฟอ่ะ
อืมอืม
ที่ต้องขึ้นป่าเข้าป่าขึ้นดอยขึ้นเขาไปดับไฟ
แบกน้ำแบกสารเคมีอะไรต่างๆ อุปกรณ์ที่ต้องไปดับไฟ แล้วอยู่หน้างานเนาะ
ใช่
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
นะครับก็มาแชร์ความคิดไอเดียกันได้นะฮะ อ่ะวันนี้ยังคงมีข่าวสารวันนี้อากาศเป็นไงบ้างครับน้องอ้อมครับ
รู้สึกว่ามันอาจจะอุ่นขึ้นนิดนึงนิดหน่อยนะคะก็
นิดหน่อย อ่านิดนึง
หนาวมาหลายวันแล้วก็เบรกบ้างให้ให้เขาได้พักผ่อนบ้างส่วนใครอยากจะหนาวต่อนี่
ครับ อ่า ใช่ ต้องขึ้นดอย
<laughs>
ขึ้นดอยอย่างเดียว เลขเดียวเดียวบนดอยอินทนนท์ยังคงสะใจอยู่
สะใจหนาวจับใจ
อืม
นะคะ
บนยอดหญ้าติดลบ หนึ่งจุดเก้า
ใช่ค่ะนะคะ
แต่ถ้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่
สาม
อยู่ที่กิ่วแม่ปาน
กิ่วแม่ปาน
กิ่วแม่ปาน
อ่ากิ่วแม่ปาน
สามองศา
ลมน่าจะแรงเหมือนกันนะ
ได้ยินว่างั้นนะ
มีทั้งลมลมแรงลมหนาวนะ
อ่า มี
อากาศที่หนาวด้วย
มีหมอกแล้วก็มีเหมยขาบ
เออนะ
เออ
เหมยค่ะปีนี้ต้องดูภาพนะคะสวยงามมากนะคะ
โอ้ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะ ถือว่าปีนี้มีความถี่ของเหมยขาบเยอะมาก
ใช่
ถี่เยอะมาก แล้วก็เลขเดี่ยวๆ
นะคะ
ทั้งที่อุทยานแห่งชาติของดอยอินทนนท์กับที่ยอดดอยอินทนนท์ก็เลขเดี่ยวหมดเลย
ค่ะ
การท่องเที่ยวเมื่อวานนี้ตัวเลขเห็นว่า ห้าพันเจ็ดร้อย กว่าราย
อืมเยอะกว่าเมื่อวันก่อนอีกนะคะ
ครับ ห้าพันเจ็ดร้อย กว่า
นี่อาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อเขามารับปริญญาที่มช.ด้วยไหมนะคะ
ใช่เพิ่งจะเสร็จสิ้นเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเมื่อวานของมช.เนี่ย เชื่อว่าน่าจะมีอยู่เที่ยวต่อ เพราะว่าเขามาเป็นหมื่นเลยนะ
มาเป็นหมื่นนะคะ
มาเป็นหมื่น คือเฉพาะเฉพาะบัณฑิตก็หลักหมื่นแล้วนะ
ค่ะ
แล้วผู้ปกครอง
ญาติอีก
ญาติอีกเพื่อนอีก
ต่างจังหวัด
ใครๆเขาก็แห่กันมา
ในจังหวัด
ก็มีหลักหลายหมื่นเหมือนกันแหละ
ถนนไม่พอ
ครับ ร้านอาหารนี่เต็มเลยฮะ
<laughs> เออนะคะ
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่เราเราได้เห็นการ เอ่อ ได้กระตุ้นเศรษฐกิจอีกด้านหนึ่ง
อืม
นะครับ แล้วมุมมองของการต้อนรับนักท่องเที่ยวเราก็ยังคงคึกคักอยู่
คึกคักที่พงที่พักต่างๆด้วยร้านอาหารนะคะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะในเชียงใหม่แต่ที่ดอยอินทนนท์นะคะก็หนาวที่อ่างขางก็หนาว
ใช่ อืม ครับ
อ่างขางก็อุณหภูมิเลขตัวเดียวเหมือนกันนะคะแล้วก็มีเหมยขาบเหมือนกัน
อืม ครับ
นะคะในแต่ละวันนะคะสวยงามที่ต่างประเทศก็มีค่ะพี่เอนะคะวันนี้ลืมส่งภาพนะคะที่ลาว
คือ อ่าเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
อ่าอย่าง
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านที่สปป.ลาวก็มีเหมยขาบเหมือนกัน
อืม
นะคะบ้านเราเรียกเหมยขาบ
บ้านเขาเรียกว่า
บ้านเขาเรียกน้ำก้ามยาว
น้ำก้ามยาว
น้ำหมอกก้ามค่ะขออภัย
อ๋ออ๋อน้ำหมอกก้าม แต่มันจะเป็นแนวยาว
<laughs>
น้ำหมอกก้าม
โอ้ดีนะช่วยแก้
เออ น้ำหมอกก้ามคือ
ขออภัยขออภัยน้ำหมอกก้าม
ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทักทายคุณนุช
คิดถึงภูกำยาวไง
ใช่ คือ คือเรามีแฟนรายการที่ฟังอยู่ที่ เอ่อ น้ำงึม คือน้ำงึม
<laughs> น้ำงึม
น้ำงึมที่อยู่ อยู่ลาว
อ๋อมีมีอีกท่านหนึ่งอยู่ที่โรงไฟฟ้าหงสา
อ่า นั้นคือพี่เมธี
อ่าคุณเมธี
เมธี แต่ว่าที่น้ำงึมเนี่ยจะเป็นอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็แฟนรายการเราฟังอยู่ที่ลาว
อืมอืมอืม
ฟังอสมทเชียงใหม่
ค่ะ
เป็น น่าจะเป็นคนไทยที่ไปใช้ไปทำงานอยู่ที่นั่น
คนไทยไปทำงานที่นู่น
นะครับ
นะคะ
ก็ดีใจมากๆที่เราได้เจอเจอกับคุณผู้ฟังที่ฟังออนไลน์นะฮะแล้วก็อยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ อืมน้ำหมอกก้าม
น้ำหมอกก้าม
เออนะคะเรียกแต่ละที่ก็
นะครับ อืม
เอ่อไม่เหมือนกันนะคะอยู่ที่จังหวัดหัวพันประเทศลาวที่ซำเหนือ
อืม ครับ อืม อ่า
นั่นเองนะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยววันหลังเอาภาพมาฝากนะอืม
ครับ มีคุณผู้ฟังเขาบอกว่าวันนี้ เลขที่ออกจะเป็นอะไรก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะฮะ เฮงเฮงรวยรวยไปด้วยกันวันนี้ลอตเตอรี่
<laughs> วันนี้คึกคักนะ
สลากกินแบ่ง
อ่านะคะซื้อหรือยังคะ
อืม เพิ่งจะเมื่อเช้านี่เอง
โค้งสุดท้ายใช่ไหม
ไปตามหาเลขที่อยากได้ตอนเช้าวันนี้
อ๋อเพราะว่าเพิ่งเพราะว่าเพิ่งฝันเมื่อคืน
ไม่ใช่เพิ่งฝัน เพิ่งนึกได้ <laughs> ว่าออกวันนี้
อุ้ยเดี๋ยวปะตานนี่มันก่อน
ลืมลืมลืมแต่ก็พอไปคว้ามาได้นิดหน่อย
อืม อืมอืมอืม
นะ ก็หวังไว้ว่าเลขที่ได้จะเป็นของเราบ้าง
เออนะคะเลขที่ออกก็ขอให้สมหวังทุกท่านนะคะก็
นะฮะ ครับ อ่ะ
หวังกันไปก็ได้แต่หวังบางทีถ้าเกิดสมหวังมันก็ดีเหมือนกัน
อ่า ครับ
นะคะส่วนเรื่องของสภาพอากาศแล้วแต่สิ่งที่ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศนั่นคือหมอกควันนะคะอย่างที่ลำพูนเมื่อวานที่เราคุยกันนั่นคือลำพูนเขาเอาจริง
อืม ครับ
เอาจังออกข้อกำหนดมาแล้วนะคะ
อืมอืมอืม
ครั้งที่หนึ่งเตือนก่อน
ครับ เตือน
เตือนเตือนก่อน
อ่า เราเตือนแล้วนะ ครั้งที่หนึ่ง
<laughs> เราเตือนคุณแล้ว
แต่ถ้ายังเจอที่เดิมจุดเดิมและเป็นคนเดิม
นะคะโดนเลย
ดำเนินคดีตามกฎหมายโดยไม่ละเว้น
ไม่ละเว้นนะคะแล้วก็มีให้เห็นแล้วที่บ้านโฮ่ง
อืม ครับ
นะคะอยู่ในขั้นตอนแรกอยู่ค่ะพี่เอ
อืมอืม
ลงพื้นที่เตือนเพราะว่าเขาจับความร้อนได้นะคะเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีไปชะล่าใจไม่ได้นะคะว่าโอ้อยู่ไกลเปิ้นบะหัน
ครับ อืม อืม
น้อยเดียวบ่ได้ลักเผาตั้งหลังบ้านนี่ในสวนนี่เปิ้นบ่ฮู้
อ่า
ปรากฏว่าเขามีอุปกรณ์ตรวจจับความร้อนค่ะทุกท่าน
ครับแล้วก็ไม่ต้องอุปกรณ์ตรวจจับความร้อนหรอกครับ บางทีเพื่อนบ้านนี่แหละ <laughs> คือตรวจจับจากอะไร อย่างแรกคือกลิ่น
กลิ่นมาก่อนนะ
ควันมามาอีก
อืมอืม
มันก็คือรบกวนละ เพื่อนบ้านได้กลิ่น
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนบ้านถูกรบกวนด้วยกลิ่นและควัน
อืม อืม
นั่นแหละครับ ตัวตัวตรวจจับที่แม่นยำที่สุด <laughs> ว่าบ้านหลังไหน
เออ
เออ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละก็เขาเขาก็แจ้ง เดี๋ยวผมจะบอกให้นะว่า
อืม
หมายเลขที่แจ้งว่าเขาเผาที่ไหนเนี่ยได้เลย
อ่า
เมื่อกี้นี้มีอาจารย์แสงดาวบอกว่าเมื่อเมื่อวานเพิ่งแจ้งตำรวจตู้แดงประจำบ้านข่าวว่าได้กลิ่นเผาเจ้าค่ำๆบนพื้นที่ราบอย่างนี้ก็มีการเผา
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าก็มีการตรวจจับใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ภาพขึ้นมานี่มีการจับกลุ่มผู้ที่กระทำความผิดแล้วใช่ไหม
อันนี้ไปตรวจก่อนค่ะลงพื้นที่อันนี้คือแจ้งเตือนครั้งที่หนึ่ง
เอาไปตรวจอ๋อ เตือนแล้วนะอันนี้ที่ลำพูนใช่ไหม
ที่ลำพูนบ้านโฮ่งนะคะบ้านป่าป่าป่วย
เมื่อวาน
นะคะ
บ้านบ้านป่าป่วย
ป่าป่วยหมู่ที่แปดที่บ้านโฮ่งนะคะก็มีทั้งเจ้าหน้าที่สภ.บ้านโฮ่งนะคะอบต.เวียงการผู้ใหญ่บ้านป้อหลวงลงพื้นที่ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงนี่ไปทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องเลยนะคะ
อืม ครับ ผมอยากทราบอย่างหนึ่งว่าถ้าจับครั้งที่สอง
อืม
คือไม่ละเว้นเนี่ยโทษโทษจะประมาณไหนบ้าง
ค่ะ นั่นน่ะสิ
คืออยากรู้ว่าโทษการจับเนี่ยปรับอย่างไรหรือ
รา ราคาเขาเรียกว่าไง
ค่า ค่าปรับใช่ไหม
ค่าปรับอ่า
อ่าปรับแล้วถ้าจับสมมุติต้องจำคุกมันมีจำคุกเท่าไหร่ยังไง
อืม อืมอืม
มีใครพอทราบไหมฮะถ้าทราบช่วยบอกผมหน่อย
อันนี้อาจจะได้ขอข้อมูลเพิ่มเติม
เช่นว่าโอเค จับปรับเท่าไหร่อย่างเงี้ยถ้าหากว่าพบเห็นผู้กระทำความผิด
อืมอืมอืม ค่ะ
ลักลอบเผา
ค่ะ
ทั้งเผาในที่โล่งแจ้งเผาในในพื้นที่การเกษตรหรือไปเผาป่าเนี่ยมันมี
อืม ความผิด
ความผิดประมาณไหนอย่างไรอยากรู้ตัวเลข
อืมอืม เท่ากันไหมในแต่ละที่เชียงใหม่ลำพูนอะไรอย่างเงี้ยอ่าหรือว่าจะเป็นข้อกำหนดของแต่ละจังหวัด
เท่ากันไหม ใช่เท่ากันไหม อ่า นั่นแหละ
นะคะ
ก็อยากจะทราบเหมือนกันเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยมีรางวัลนำจับ
อืมอืมนะคะ มี
การชี้เป้าว่า
ปีปีที่แล้วใช่ไหม
มีใช่แล้วก็มีผู้ที่ชี้ว่าบุคคลนี้เผา
อืม เผาจริง
แล้วได้เห็นมีหลักฐานมีภาพมีคลิปอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ๆนำไปสู่การจับกุมจริง
นำไปสู่การจับกุมได้ปุ๊บมีเงินรางวัลให้
ๆอ่า
อันนี้ก็ดี
นะคะสามารถระบุตัวตนได้นะอันนั้น
ใช่ครับ
นะคะแต่เมื่อคืนเปิดประตูบ้านไปเอาแหมเมาะ <laughs> จับไม่ได้นะคะมันมันอุยอุยอุยมาค่ะพี่เอไม่รู้ว่ามันมาจากทางไหนแต่ว่าพื้นที่ที่บ้านห้องที่ลำพูนเนี่ยเขาเป็นเผาไหม้ตอไม้แล้วกิ่งไม้จากการแผ้วถาง
อืมนั่นแหละครับ อืมอืม อืม
ร้อยตารางเมตรนะคะ
ครับ
ก็ตรวจสอบแล้วก็เพลิงเนี่ยสงบแล้วเหลือเหลือแต่ขี้เถ้า
อืม
นะคะแต่ก็ยังมีควันควันกุยอุ่นๆอยู่เขาเรียกว่าก็มีการประสานรถดับเพลิงนะคะเข้าฉีด
ครับ
ป้องกันการปะทุของเชื้อเพลิงนะคะ
อืม
นี่เป็นการแจ้งเตือนครั้งที่หนึ่ง
ถ้าเจอครั้งที่สอง
นะคะโดนนะคะ
ไม่ละเว้นด้วยแต่ทีนี้เรื่องของการเผาเนี่ยนอกจากเรื่องของมลพิษจากการเกิดควันไฟใช่ไหม
ไม่ละเว้นนะคะ อืม
ในลำพูนเองก็มีอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมโรงงาน
ค่ะ มีโรงงาน
ซึ่งก็แน่นอนฮะว่าเรื่องของการเผาไหม้เชื้อเพลิงหรือว่าวัสดุใน
อืม
ด้านด้านโรงงานเนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบการปล่อยมลพิษปล่อยควันออกมา
ค่ะ สารเคมีอะไรต่างๆเนาะอืม
ก็เห็นว่าทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนก็ กำชับให้เฝ้าระวังการเผาด้วยเหมือนกันนะครับโดยนายวิวัฒน์อินไทยวงศ์นะฮะท่านผู้ว่าลำพูนเองก็ กำชับเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันไฟป่าหมอกควันที่ผ่านมาแล้วก็สำนักงานอุตสาหกรรมลำพูนด้วยนะครับนำโดยนายพงษ์เกษมโพแก้วอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนนะครับก็ลงพื้นที่ตรวจ ภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดลำพูนจริงๆเขาจะตรวจตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วละ
ค่ะ อืมอืม
นะครับและจะตรวจต่อเนื่องไปจนถึงเดือนเมษายนปีนี้
ค่ะ
นะครับก็ต้องมีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็กจากภาคอุตสาหกรรมด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการลงพื้นที่ตรวจนะครับ
ค่ะ
หมาดๆก็คือผู้อำนวยการสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งนะครับ ท่านผอ.อาวีระภัคมาศ
อืมอืม
ชื่อเล่นผอ.เหน่ง
ค่ะ
นะ
อืม
ขออนุญาตเล่นเรียกชื่อเล่นท่านบ้างนะครับเพราะว่าบางที แต่ละท่านเองเนี่ยก็มีภารกิจที่เป็นการเป็นงานอยู่แล้วแหละแต่พอเข้าสู่เวทีของการเสวนากันเนี่ยก็เลยจะประมาณว่าให้ให้คุยกันแบบกันเองที่สุดนะครับแล้วก็เปิดใจมุมมองของปัญหาที่ผ่านมามีอะไรบ้าง
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
แล้วแนวโน้มในการที่จะจัดการเรื่องของไฟป่าปีนี้เป็นอย่างไรเพราะว่าเขาคือกลุ่มผู้ต้อง
อืม
ผจญเพลิง
อืม
ลงพื้นที่
เจ้าหน้าที่เขาไปอยู่หน้างาน
ถูก
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือคอยติดตามเรื่องของมลภาวะทางอากาศ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งหน่วยงานหนึ่งก็คือดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบ
อืม ค่ะ
ทั้งสิงสาราสัตว์อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของวิถีของชาวบ้านชุมชน
อืมอืมอืม ค่ะ
มันเป็นเรื่องจริงอย่างหนึ่งว่ายังมีชาวบ้านที่เขายังคิดแบบเมื่อก่อนอยู่ว่า
ค่ะ
ต้องเผา
อืม
เพื่ออะไร หาของป่า
ด้วย
แล้วก็รอให้ผักหวานโป่ง
อ่า
มดแดงเต้ง แล้วก็
เห็ดถอบ
เห็ดถอบ
อืม
ไฟมาป่าเป่งมดแดงเต้ง
มดแดงเต้ง
ผักหวานโป่ง
อืม
รอเฮ็ดถอบ
อืม
เนี่ยกำม่วงกำเมืองเอี้ยยังมีอยู่
เออ
โดยเฉพาะบางพื้นที่เนี่ยต้องใช้ว่าเจ้าที่ก็พยายามที่จะเข้าไปเฝ้าระวัง
อืม
ใช้คำว่าตระเวนเข้าไปนอนในป่าเป็นเป็นแรมวันแรมเดือนเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปติดตระเวนแล้วก็คอยสำรวจตรวจทุกที่แหละ
อืมอืม
แต่ว้ายหลังไปหน่อย
น้อยเดียวบ่ได้
ไม่ละ
เอาแหมแล้ว <laughs> เอาบ่ตันนะ
นั่นนะครับคือ ไอคนที่เฝ้าระวังอ่ะก็ระวังระวังแต่ไอคนที่มันเล็งจะไปจุดไฟเนี่ยมันแน่จะไปจุดอยู่เนี่ยมันก็จึงมี
คือ ระวังอืม แน่จะจุดนั่นน่ะเออเออ เออ
แล้วทีนี้ก็คือต้องใช้รูปแบบของให้ชาวบ้านเนี่ยมีส่วนร่วม
ค่ะ
มาเป็นกำลังสำคัญในการช่วยกัน
ค่ะ
ให้เขาได้ปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่เผาป่า
ก็คือให้เขาคิดว่านี่คือบ้านของเขา
ใช่
ป่าที่อยู่ใกล้บ้านนะบางที
คือชาวบ้านเขาเข้าไปในป่าหาของป่าเพราะอะไรเขาต้องหารายได้
ค่ะ
คือบางทีอ่ะเขาไปได้พวกอ่าโอเคของป่าทีหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเขาได้เยอะนี่คือมูลค่าที่แบบมหาศาลเขาละคือชาวบ้านชาวบ้านถ้าได้เงินเงินหมื่นเนี่ยถือว่าเงินหมื่นเรากับเงินหมื่นเขาไม่เท่ากันนะหมื่นเราเนี่ยโอเคอาจจะประมาณว่าใช้สักระยะหนึ่งก็หมด
อืมอืมอืม ชาวบ้าน อืมอืม <laughs>
แต่หมื่นเขาเนี่ย
ระยะหนึ่งนี่กี่วัน
ก็ไม่รู้แล้วแต่ว่าแล้วแต่หมื่นใครหมื่นใครนะฮะสิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่น
<laughs> เออเออ
แต่ประเด็นของเขาเนี่ยหนึ่งหมื่นเนี่ยเขาใช้ได้ระยะยาว
อ่า
แล้วเขาสามารถจ่ายค่าหนี้ได้
อืม
ค่าเทอมลูกหลานได้
อ่า
ซื้อของมากินอยู่กับบ้านได้เป็นเดือน
ค่ะ
อย่างเงี้ยมันแตกต่างกัน
เรียกได้ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาสามารถที่จะทำรายได้ได้
นั่นแหละเลยเป็นประเด็นนี้ก็เลยมีการลงงบประมาณส่วนหนึ่งว่างั้นเราก็หมื่นเขากับหมื่นเราเนี่ยจ้างเขามาเลย
เออ อืมอืม อ่า
จ้างเขามาเป็นแนวร่วมแทนที่เขาต้องไปจุดไฟเผาป่าก็ให้เขาน่ะมาป้องกันไฟป่าโดยมีเขาเรียกว่า
อืม มีค่าตอบแทนด้วย
มีค่าตอบแทน
อ่า
จะได้ไม่ต้องไปเผาป่า
เขาก็จะได้มีรายได้ด้วยนะคะก็ได้
ใช่เพราะ ท่านท่านผอท่านผอดุยเขาบอกว่าอย่างนี้
ค่ะ
ผอดุยเขาบอกว่าอย่างนี้ว่าเคยไปเวทีเสวนาอยู่หลายเวทีนะทั้งเวทีด้านวิชาการ
อืม ค่ะ
กับเวทีของชาวบ้าน
ค่ะ
ทำไมชาวบ้านต้องเผา
อืมอืม
ฝั่งหนึ่งอะทางเวทีวิชาการก็จะพูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของอากาศดีเรื่องของทฤษฎีว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ อืมอืม นู่นนี่นั่นอืม
นะใช่แต่มาไปเวทีของชาวบ้านปุ๊บเขาก็เป็นวิถีชีวิตของเขามันจะทำยังไงให้โลกสองใบเนี่ย
มันมัน balance กันนะนะ
balance กันให้ได้
อืมอืม
มันจึงมีโลกใบที่สามก็คือสื่อมวลชนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง
<laughs> เป็นโลกใบที่สามไหมคะ
เราเป็นโลกใบที่สามของเขา
หน่วยงานที่จะต้องประสานความร่วมมือระหว่างกันอีกที
คือคือหน่วยงานเมื่อวานเนี่ยเขาเจอโลกสองใบมาละเขามีโลกสองใบ
อ่าอ่า ค่ะ
ใบหนึ่งก็คือทางวิชาการนโยบาย
อืม
ใบหนึ่งก็คือชาวบ้าน
อ่าชาวบ้านวิถีนะเขา
ใช่เราจึงขออนุญาตเป็นโลกใบที่สาม <laughs> ให้ท่านได้เป็นภาระเพิ่มมาเป็นข่าวให้เรา
เออเออ
อันนี้เลยได้คุยกัน
ค่ะ
แล้วก็เราได้เห็นในมุมมองของคนทำงานป่าไม้เนี่ยบางทีเขาก็ถอดใจนะกับสื่อบางครั้งเนี่ยเขารู้เลยว่าเขาก็พยายามที่ทำงานอย่างเต็มที่แหละ
อืม ค่ะ
บางทีเขาก็เอาคอนเทนต์เอาคลิปจากการทำงานในป่าเช่น
อืม
กินนอนกลางดินกินกลางทราย
อ่า
จำได้ไหมมีคลิปอันหนึ่งอ่ะที่เขาหมดเรี่ยวแรงทุกอย่างเหลือ
นอนแผ่เลยเนาะ
แล้วมันมีน้ำเหลือหนึ่งแก้ว
อืมอืม
อมเข้าปากก็ไปปนเป่าพ่นใส่ต้นไม้ที่มีไฟไหม้จำได้ไหมคลิปนี้เป็นไวรัลมาก
อ๋ออ๋อเห็นเห็นเห็นใช่ใช่ เป็นน้ำใส่ขวดเนี่ยแหละขวดพลาสติกก็คือน้ำหมดแล้วอ่ะ
ใช่ มันหมดแล้ว
หมดแล้ว
แต่ไฟมันยังไม่ดับ
อ่าก็ต้องต้องอมน้ำอ่ะเอาไปพ่นเออเอออืมอืม
ทุกอย่าง เออ ทำทุกอย่างเท่าที่มี เขาอันนี้คือทำเขาได้เป็นคอนเทนต์แหละแหละแต่ต้องการให้สื่อเห็นว่า
ค่ะ อืม
เนี่ย คนทำงานทุกอย่างและมันก็ยังไหม้อยู่
มัน
บางจุดมันจุดอันตรายมากเป็นเป็นหน้าผาเรารู้
ค่ะ อืม
จนถึงขั้นมีบาดเจ็บเสียชีวิตก็มี
ค่ะเพราะว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงนะหน้าผาสูงชันเข้าไม่ถึงเจ้าหน้าที่ก็เข้าไม่ได้ก็ต้องใช้อุปกรณ์
ครับ อืม
นะคะหรือว่าอากาศยานที่จะเข้าดับไฟ
เรา ได้ฟังมุมมองของคนที่ไปดับไฟป่าในพื้นที่อ่ะเขานั่งคุยให้ฟังเลยผมนั่งฟังแล้วรู้สึกว่าเห็นใจเขาแหละเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างแต่ละหน่วย
อืม ค่ะ อืม
ที่เขาแบ่งกำลังพลออกไปเนี่ย ป่ามันกว้างมากนะ
กว้างสิ <laughs> พื้นที่ตั้งเยอะนะคะ กว่าจะไปจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งใช่ไหม
เนี่ย ที่รับผิดชอบในพื้นที่ที่เขาดูแลอยู่
ค่ะ
กว่าเจ็ดล้านแปดแสนไร่
โอ้
กว่านะ
แล้วคนนะคะกำลังคนเนี่ยมีเท่าไหร่
มีหลักหลัก สองพัน อะ
เออ
หลัก สองพัน
อืม
กับกว่าเจ็ดล้านแปดแสนไร่นะอันนี้เอาคุยแค่ป่านะ
อ่า
เรายังไม่พูดถึงพื้นที่การเกษตร
อืม
นะครับเอาคุยแค่ป่าก่อนทีนี้ถามว่าทำไมต้องมีการชิงเผา
อืม
คำว่าชิงเผานี่คือหน่วยงานเผานะไม่ใช่ไม่ใช่ประชาชนเผานะประชาชนเผาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาไม่ให้ประชาชนเผา แต่เขาลักลอบเผา
อืม
ฉะนั้นคำว่าชิงเผาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการบริหารจัดการเชื้อเพลิง
อืม ที่มันสะสมไว้
ใช่
ใบไม้เศษกิ่งไม้อะไรต่างๆที่มันอ่าอัดแน่นทับถมกันไว้นะคะ
ใช่คือวันนี้สมมุติว่าใบไม้ร่วงวันนี้หนึ่งวัน
อืม อืม
เราเอาเก็บไปละ
ค่ะ
พรุ่งนี้มันก็ร่วงมาเหมือนมาอีก
มาอีก อืม
ยังไงมันก็เก็บไม่หมด
ค่ะ
แล้วมาสะสมเป็นแรมเดือนเป็นแรมปี
มันปี
พอหนึ่งปีสองปีเข้าสู่ปีที่สามมันหนาขนาดไหนจากหนึ่งคืบเป็นสองสองคืบเป็นสามคืบหนาขึ้น
อืม อ่าก็หนาหนาขึ้นหนาขึ้นเรื่อยๆ
แล้วถ้ามันมีเหตุเพลิงไหม้
ปุ๊บ มันก็จะลุกลามได้ง่ายเลย
รุนแรงด้วย
เป็นเชื้อเพลิงเลยใช่ไหม
เป็นเชื้อเพลิงที่รุนแรงมากทำให้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยเรียกว่าตายคาที่เลย
อืมอืม อืมอืม
ล้มเลยก็มี
ค่ะ
ฉะนั้นเขาจึงเขาว่าต้องบริการบริหารจัดการเชื้อเพลิงก่อนก็คืออาจจะต้อง
ชิงเผา
ชิงเผาแต่เขาจะพยายามใช้พื้นที่ในการชิงเผาเนี่ยดูว่าที่ไหนมันมีความเสี่ยงก็เผาตรงนั้น
อืม
โดยที่มีการควบคุมให้ได้มากที่สุดไม่ให้มีการลุกลามนะ
ค่ะ เขามีการพูดถึงไหมคะว่าการจะนำเชื้อพวกเชื้อเพลิงไอ้พวกเนี้ยออกมา
ก็คือ
มันยากยากลำบากไหม
อันนี้เขาชิงเก็บ
อ่า
มีชิงเผาก็ชิงเก็บ
อืม
แต่ทีนี้การชิงเก็บเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็คือมีบริษัทเอกชนหนึ่งที่เขาลงทุนเนี่ยนะเอกชนเขาพยายามไปที่เวียงแหง
ค่ะ อืม
อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าหนึ่ง การจะขนออกมาเนี่ยวันนี้ขนมาได้ละวันนี้นะพรุ่งนี้มันก็
มาอีก
มาอีก
อืม
มันขนมาได้ทุกวันไม่ได้เพราะว่าหนึ่งอยู่ในป่าในดอย
พื้นที่ลำบาก
การจะขน
ยากต่อการขนค่ะ
ฉะนั้นมันต้องเดินเท้า
อืมอืม
คือจะอัดเป็นแน่นๆมาเนี่ยแล้วเดินเท้าเอาออกมาเนี่ยกำลังคนอย่างที่บอกเรามีกี่คน
อืม ก็ไม่พออีก
ให้ชาวบ้านไปทำเถอะครับชาวบ้านก็ทำได้ก็เอามาขาย
อืม
อ่าเป็นเป็นเป็นก้อนใช่ไหมเหมือนเป็นก้อนก้อน ฟางอ่ะ
ทำ ทำเป็นปุ๋ย
เป็นเป็นเป็นก้อนมา
เป็นก้อน
ทำอัดเป็นก้อนเป็นแท่งมาแล้วขนลงมา
อืม อันนั้นอันนั้นต้อง อันนั้นจะต้องมีอุปกรณ์ในการอัดด้วยนะ
ก็มีลงทุนเงิน
อืม
แล้วขนออกมาเพื่อไปใช้อะไรกับเอกชนอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเราเคยพูดไปอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นวิธีการหนึ่งครับแต่ว่าถ้าพูดถึงสัดส่วนแล้วมันยังมูลค่ามันน้อยอยู่
อืม มูลค่าที่เขาจะได้รับใช่ไหมอืม
ใช่แรงจูงใจมันต้องให้ได้มากกว่านี้เช่นต้องมีภาคเอกชนหลายๆเจ้ามาช่วยหน่อย
มารับซื้ออะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
ถูกต้อง สมมุติว่าตอนนี้
ค่ะ
เชียงใหม่มียี่สิบห้าอำเภอ
อ่า
เอาเฉพาะอำเภอที่มีป่าก่อน
อืม
ไม่นับอำเภอเมืองนะ
พื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยง
อ่าที่เป็นป่าไปเลย
ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ผมให้ยี่สิบอำเภอก็พออ่ะ
อือฮึ
ให้ยี่สิบอำเภอก็พอถ้ามีผู้ประกอบการที่เป็นเอกชนอย่างบริษัทเครื่องดื่ม
อืม
เจ้าเขียวเจ้าเหลือง
อืม
อ่าบริษัทอะไรที่จะช่วยสิ่งแวดล้อมพวกนี้ได้
หรือบริษัทที่เขาจ้าง เอ่อ ชาวบ้านปลูกอยู่แล้วอะ
อย่างเช่นน้ำมัน
เออ
บริษัทน้ำมันทั้งหลาย
เออ
อย่างเงี้ย
เออ
เพื่อสิ่งแวดล้อมคุณประกาศแล้วคุณจะเป็นสิ่งแวดล้อมด้วยกันไง
อืมอืมอืม อืม
เอาอำเภอนี้คุณรับผิดชอบไปเลยไหม
เออ
อ่าสมมติอ่าเครื่องดื่มสีเขียว
อืม
ไปรับผิดชอบอำเภอนี้
อืม
เครื่องดื่มสีเหลืองไปรับผิดชอบอำเภอนี้ไปทำอำเภอนี้เลย
อืม อืม
ป่าพื้นที่อำเภอนี้เลยใช่ไหมแล้วอาจจะมี น้ำมันค่ายนี้
ค่ะ
ไปรับผิดชอบอำเภอนี้
อืม
ขอสักยี่สิบบริษัท
อืม
ผมว่าทำได้
ทำได้อยู่แล้ว
แล้วปีหนึ่งทำแค่สัก สามสี่ เดือนเนี่ย
เออ
ทำต่อเนื่องสามเดือนสี่เดือนทุกๆปีนะ
ค่ะ
ผมว่าเป็นการชิงเก็บที่ดี
อืม
นอกจากนอกจากการชิงเผาเพราะว่าการชิงเผาเนี่ยเขาระบุเลยนะครับว่า คือเป้าหมายเขาจริงๆเนี่ยถ้าจะชิงเผาเนี่ยพื้นที่จริงๆอ่ะประมาณ สองแสน กว่าไร่
โอ้โฮ เยอะมากเลยค่ะ
แต่เขาพยายามจำกัดอย่างปีที่แล้วเนี่ยให้ได้อยู่ประมาณ หกหมื่นไร่
อืม
ไม่ให้เกินนี้ถ้ามันมีการลุกลามแล้วมลพิษมันเพิ่มขึ้นเขาจะคุยกับกรมควบคุมมลพิษว่าถ้าควันมันเพิ่มขึ้นแล้วมันแย่ละ
ใช่ มันเกิน
ไม่ให้เผายกเลิกงดเผาทั้งหมด
อา เพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงหนึ่งที่แบบอาจจะลุกลามอย่างที่พี่เอบอกได้เหมือนกันเออ
ใช่ พอพอบอกประกาศยกเลิกการเผาปุ๊บ
อืม
อ่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยทางทางอุทยานอ่าทางทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยประกาศยกเลิกวันที่สิบสองกุมภาพันธ์
ค่ะ ค่ะ
สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์มีการลักลอบเผาทันที
<chuckles>
เห็นไหม
บางทีประชาชนอาจจะสับสนนะคะ
ประชาชนเลยเข้าใจผิดว่าเป็นหน่วยงานนี่แหละทำ
อา อา
แต่จริงๆเขาบอกว่าหนังสือออกมาแล้วประกาศว่าห้ามเผาตั้งแต่สิบสองโดยหน่วยงานไม่จัดการไฟดีแล้วนะพอยกเลิก
อืม อืมอืม
สองวันต่อมา
มีคนเผา
มีคนแอบไปเผา
นาคิดว่าอยู่ในช่วงเดียวกันไง
นั่นแหละคือเนียนๆไปด้วยกันไงเผาเนียนๆไปด้วยกัน
<chuckles> เออ ๆเนียน ๆ อืมอืม
คือพอบอกว่าเขาจะชิงเผาเนี่ยประชาชนก็เนียนเผาไปด้วย
ค่ะ
ก็เลยเป็นอย่างอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
แล้วมันมีอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องที่มันมีพื้นที่ทำกินเนาะเกี่ยวกับเรื่องของปลูกข้าวโพดอ่ะแล้วมันจะมีพวกฟางข้าวโพดอ่ะ
สั่งต่อ ซอ ตอซังข้าวโพด
แล้วมันก็เป็นกอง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 ไว้
อา
แล้วปีที่แล้วที่มันไหม้อ่ะ
อืม อืม
อย่างหนักเลย
อืม
อันเนี้ยถ้ามีมาตรการต่อไปนะถ้ายังเกิดการเผาหรือการไหม้ที่นี่อีกนะ จับได้เลยว่าคือใคร เพราะเขาคือเจ้าของที่อยู่แล้ว
อ่าเจ้าของที่
ยังไงก็คือเจ้าของที่
จริงๆมันคือตรวจสอบได้อยู่แล้วมันมีดาวเทียมนะคะของจิสด้านะตรวจสอบได้แล้วพวกจุดความร้อนอะไรต่างๆแล้วพื้นที่มันสามารถระบุพิกัดได้
ใช่ อืม ใช่
เออ
ฉะนั้นมันไม่ยากที่จะจับเจ้าของที่
อืม
ใครดูแลรับผิดชอบร้านนี้เออพื้นที่แห่งนี้
อืม อืม
ก็จัดการไป
คราวที่แล้วเนี่ยมันก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่แหละ
ใช่
ทีนี้ด้วยความที่ความต้องการของบริษัทที่รับซื้อหรือจ้างปลูกมันมีความต้องการสูงทีนี้การปลูกข้าวโพดมันเป็นระยะสั้นมันปลูกถ้าเทียบกับพืชชนิดอื่นใช่ไหมคะได้ผลผลิตเร็วกว่า
อ่า ครับ อืม อ่า
พอเสร็จแล้ว ข้าวโพดได้แล้วเรียบร้อยหรือว่าผลผลิตที่เอาไปเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ครับ
เสร็จแล้วอยากต้องการปลูกต่อทำยังไง
อืมนะ
อืมมันกำจัดได้อย่างรวดเร็ววิธีหนึ่งก็คือการเผา
เผานั่นแหละคือความเร็วของเขา
อ่า อ่าแล้วทีนี้ขยายพื้นที่ออกไปอีกลุก
ฉะนั้น อืม
เอ่อลุกป่าไปอีก
ครับ
เนี่ยตัดไม้ทำลายป่าไปอีกอันนี้อืม
อันนี้เราพูดเฉพาะเชิงป่านะแต่ทีนี้อันนี้คือสปกก็เกี่ยวข้องอีก
น่า
ที่ดินทำกินก็เกี่ยวข้องกับป่าเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะใช่
แต่ทีนี้ก็คือถ้าพื้นที่การเกษตรตอนนี้เขามีเรื่องของการสนับสนุนการไถกลบ
อืม
โดยหน่วยงานภาครัฐที่ออกทุนให้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของแปลงใหญ่แต่ถ้าแปลงเกษตรกร
ค่ะ อืม เป็นชาวบ้านชาวบ้านอย่างเงี้ย
มันก็อาจจะมีน้อยไปหน่อยคือ
มันจะต้องรวมกลุ่มกันหรือเปล่า
ต้องรวมกลุ่มกัน เพื่อให้เขาสามารถไปจัดการไถกลบให้
อ่า อ่า
ทีนี้เราประกาศแล้วว่าห้ามเผาตั้งแต่วันที่
มกรา
หนึ่ง หนึ่งมกราคมถึง
พฤษภา
สิบห้า พฤษภาคม
อืม
มีบอกไว้เลยฮะ เชียงใหม่ ถ้ามีการเผาลักลอบเผาหรือเห็นการเผาที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
โทรแจ้งสายด่วนเลยก่อนอย่างแรกนะ หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้เลย
อืม
หนึ่งเก้าหนึ่ง ก่อนนะ แต่ถ้า หนึ่งเก้าหนึ่ง แหมบางทีก็เข้าใจนะ
โทรติดยาก
อ่า เข้าใจนะ โทรติดยาก หรือบางทีเขาบอกว่า
เออ
แจ้งพื้นที่ด้วยนะครับ อย่างนี้อาจจะมีถามเยอะนะ
อืม
อีกเบอร์ฮะ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ แปด
อืมหนึ่งหนึ่งสองแปดศูนย์แปด
ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ แปด นี่คือการแจ้งโดยตรงกับการลักลอบเผาให้แจ้งนี่ฮะ
อืม
ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ แปด คุณผู้ชมก็เมมเบอร์นี้ไว้เลย
อ่า
เพื่อที่จะบอกว่ามีการเผาอยู่ที่ไหนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
นะ เผาเล็กเผาใหญ่ได้หมดเลยใช่ไหมคะอ่า
ได้หมดครับ ได้หมด ได้หมด เพื่อที่เจ้าหน้าที่เขาจะลงพื้นที่ไปจัดการเลย
อืม
นะฮะ เพราะว่าอย่างน้อยต้องรีบไปดับไฟก่อนสองก็ค่อยดำเนินคดีต่อไป
โอ้ต้อง ก็คือเป็นหูเป็นตานะคะให้ให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็ไม่ทันเหมือนกันนะอืม
ใช่ อืม คืออย่างหนึ่งเนี่ย ความเชื่อที่ว่า ที่ไหนผักหวานโป่ง แล้วผักหวานอร่อยที่ไหนบอกว่าเห็ดถอบอร่อยเนี่ยนะ
อืม
ที่นั่นแหละมักจะมีการเผาบ่อย
อ่านะคะแต่จริงๆเห็ดเผาะเดี๋ยวนี้มันก็เพาะได้แล้วเออแม่โจ้
ใช่ปลูกปลูกได้แล้ว
เออปลูกได้แล้ว
เขามีวิธีการปลูกฮะ
อืมไม่ต้องไปรอเผาเลย
แต่เขาบอกว่าความอร่อยมันแตกต่างกันอีก
เอาอีก
อืม
อืม
สุดท้ายอยู่ที่เครื่องปรุง
เออ
อยู่ที่คนทำกับข้าว
ฝีมือ
เออ ฝีมือหรือเปล่า
เออนะคะจะได้มาเป็นเฮดเนาะเอาไปต้มเกลือยังอร่อยอ่ะ
เออ อืม ใช่
เออ
คือมันอยู่ที่คนทำกับข้าวแล้วแหละ
แต่แต่ปีที่เราไม่ได้กินนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่า
เออ เหมือนเราไปสนับสนุนเขาใช่ไหมเออ
ใช่ <laughs> ก็มีความแอนตี้นิดนึง
นั่นแหละ
เออนะคะ
คือเป็นเวทีเสวนาที่ดีมาก แล้วเห็นว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่มีการเปิดโต๊ะเสวนาอย่างนี้นะ
อืม อืม
แล้วได้รับการตอบรับดีมาก มี ประชาชนเข้าไปนั่งฟังแสดงความเห็นด้วย
ค่ะเอออันนี้เนี่ยมาเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าก็จะได้เห็นมุมมองที่ในฐานะของประชาชน
อืม ใช่
นะคะ
ก็ก็เขาก็เสนอแนวคิดของเขาอ่ะเพราะเขาอยู่ในเขตเมือง
ค่ะ
ก็คุยกันไปแต่แต่ประเด็นก็คือเดี๋ยวครั้งต่อไปอ่ะเห็นว่านอกจากจะคุยกับคนป่าไม้
อืม
ต่อไปก็คงต้องคุยกับภาคการเกษตรบ้าง
ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการเกษตรเนี่ยน่าจะต้องมาคุยกับเรา
ค่ะ
หรือถ้าหน่วย
มันก็จะได้ครอบคลุมมากขึ้นนะ
ใช่ คนป่าไม้ทำงาน
อืม อืม
คนด้านการเกษตรทำงาน
ค่ะ
มาคุยกับสื่อมาคุยกับชาวบ้านพร้อมพร้อม
อืม มันก็จะได้ทุกๆฝ่ายพร้อมๆกัน
พร้อมพร้อมกัน หรืออาจะเอาเวทีของวิชาการมาคุยด้วยพร้อม ๆ กันก็ดี
โอ้อันนี้ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ
เพราะมันจะช่วย
มันก็จะได้มาช่วย support เนาะ
เพราะอะไรให้โลกสองใบเป็นใบเดียวกัน
อืม <laughs>
โดยโลกใบที่สามอย่างเราเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมโยง
เออเอ็นแหละนะคะพี่เอมีโลกกี่ใบนะ
ใช่ไหม นะ ผมก็มีโลกอยู่ใบเดียวนี่แหละ
<laughs>
<laughs> แต่ถ้าเรื่องโรคนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนับ
อย่าเพิ่งไปถาม
ยังไม่เจอหมอ
เออ
ยังไม่เจอหมอ
นะคะ
เนี่ยฮะ ก็เมื่อวานนี้ทั้งผอ.ดุยผอ.
อืม
เจี๊ยบผอ.
อืม
เหน่งผอ.
ค่ะ
ตีนะฮะก็คุยกันแบบเรียกว่า
อืม
<laughs> เมามันมาก
มันมันก็จะได้หลายมุมมองนะคะ
ตอนแรกตอนแรกกะว่าจะคุยไม่เกินเที่ยง
อืม ค่ะปรากฏว่าเลยไปถึงห้าโมงเย็น
โอ้ เกือบบ่ายๆอยู่เหมือนกันนะ
เออเออเออ
เออกว่าได้กินข้าวเที่ยงกันแต่ก็ดีฮะ
เออเออเออ
เราได้เห็นการทำงานของพี่ๆป่าไม้ที่เขาลงพื้นที่อ่ะ
อืม
ให้กำลังใจเขาเถอะครับ
ค่ะ
ให้ให้การสนับสนุนเขาเถอะ
บางคนเนี่ยอย่างชาวบ้านเนี่ยก็เคยมีแบบลอยเข้าหูเหมือนกันเนาะเขาก็พูดเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะ
อืม อืม
ไฟมันไหม้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ห้าเนี่ยเพิ่นมีการอู้ประเด็นนี้ก่อนอืม
นั่นแหละทำให้เขา หมดกำลังใจเขาก็ถอดใจเหมือนกันนะ
อ่า
แต่เขายังคงทำงานอยู่อะนะครับ
ค่ะ อืม นะคะก็ส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะรวมถึงเราเองก็ต้องเริ่มจากตัวของเราด้วยนะคะในการที่จะลดหมอกควันต่างๆนะคะอย่ามัวแต่โทษอย่างอื่นนะคะก็ดูที่ตัวเราด้วยก็จะช่วยกันนะ
อ่า ครับ อืม ครับ
ลดปัญหาหมอกควันที่เชียงใหม่ของเรานะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะขอให้เป็นวันศุกร์ที่ดีของคุณด้วยนะคะเราจะเจอกันใหม่สำหรับข่าวเที่ยงเมืองเหนือวันจันทร์เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงวันนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ
เฮงเฮงและบุญรักษาด้วยครับ